อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชสั่งเจ้าหน้าที่ไปแจ้งความกับตำรวจเพื่อให้เร่งติดตามตัวกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ที่ฝ่าฝืนลักลอบดื่มเบียร์แล้วก็สูบบุหรี่ขณะที่เล่นน้ำในอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีมาทำการเปรียบเทียบปรับค่ะหลังจากที่เอาผิดกับทางบริษัทเรือนำเที่ยวไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 24 เมษายนที่ผ่านมาบริเวณอ่าวปิเละลากูนเกาะพีพีเลภายในอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่นักท่องเที่ยวชาวรัสเซียประมาณ 10 คนลงเล่นน้ำดื่มเบียร์แล้วก็สูบบุหรี่ขณะที่ลอยตัวอยู่ในทะเลค่ะหลังเกิดเหตุได้ทำการเปรียบเทียบปรับบริษัทนำเที่ยวจำนวน 10,000 บาทเนื่องจากการกระทำของกลุ่มนักท่องเที่ยวดังกล่าวถือว่าผิดกฎหมายของอุทยานแห่งชาติปี 2562 มาตรา 20 แล้วก็ระเบียบของกรมอุทยานปี 2563 ขณะที่ทางไกด์ของเรือดังกล่าวก็อ้างว่าได้มีการแจ้งเตือนแล้วก็สั่งห้ามกลุ่มนักท่องเที่ยวทั้งหมดแล้วแต่นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ไม่เชื่อฟังค่ะ ล่าสุดอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเปิดเผยว่าได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่อุทยานหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีไปร้องทุกข์กับทางตำรวจแล้วให้เร่งติดตามตัวนักท่องเที่ยวที่กระทำผิดฝ่าฝืนระเบียบ กฎของทางกรมอุทยานมาทำการเปรียบเทียบปรับเป็นการด่วนเพื่อให้เป็นกรณีตัวอย่างค่ะ
ตอนนี้ประสานกับทางตม.แล้วก็ทางตำรวจพื้นที่นะฮะแล้วก็ตำรวจท่องเที่ยวขอให้ติดตามรับแจ้งจากตำรวจว่านักท่องเที่ยวเหล่านี้ได้เดินทางออกพื้นที่ไปแล้วตอนนี้อยู่ในระหว่างการติดตามแล้วก็ขอให้ กลุ่มผู้ประกอบการเนี่ยถ้ารู้เบาะแสก็ขอให้แจ้งนักท่องเที่ยวมาเสียค่าปรับซะด้วย